ว่างๆอ่ะเราไปเดินเล่นกันเถอะไปไป
เฮ้ยเห็นผู้หญิงหนังนั้นป่ะเต็นท์นั่นน่ะ
ไหนคนไหน
คนนั้นน่ะไอ้แว่น
ไอ้เพื่อนฉันน่ารู้จักกับเธอว่ะฉันก็เหมือนกันว่ะ
กูว่ามันต้องกลับบ้านแล้วอ่ะเพราะมันเย็นแล้ว
เพื่อนแต่ว่านี่ยังตอนบ่ายอยู่เลยนะ
คือคือกูอยากให้มันกลับอ่ะ
กูไม่กลับมีปัญหา
มีดิ
งั้นฉันไปทำความรู้จักกับเธอกันนะ สวัสดีครับผมชื่อพิยาพักดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายล้ำครับ ชื่ออะไรครับ
คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อนวลค่ะ
ยินดีได้รู้จักครับ
รู้จักครับ
ที่ได้รู้จักค่ะ
ผมก็กำลังเดินเล่นอยู่พอดีเดินด้วยกันไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันกำลังเดินกลับบ้านพอดี
ต้องการเพื่อนไปส่งไหมครับ
ไม่ละค่ะ ฉันว่าเดินกลับบ้านคนเดียวดีกว่า
ว้ายใครไม่รู้หน้าแตกเลย
โอ้มึงก็เหมือนกันอะ
โอ้ยเพื่อนโดนจะต้องเป็นของฉันนายเตรียมตัวร้องไห้ได้เลย
ทำไมจะร้องไห้อะ
มาช้าอย่างงี้วะฮะ เข้าไปข้างในเลยนะเราอยู่ เออเร็วๆเออพวกพี่ไปทำอะไรครับ อืมมันไม่ใช่ที่ห้องน้ำครับ
ผมได้ยินเขาว่าคุณนะครับ
ปิดแล้วแล้วแล้วไงครับ
ใช่ ผมจะขอตรวจคนหน่อยครับ
ตรวจค้นอะไรคุณเป็นตำรวจเหรอครับ
ครับ
ครับเหรอครับเหรอครับเหรอ เป้ เฮ้ยทำไมมันเป้ย เอามือมาไขว้หลัง เออ อย่างนั้นแหละ ดีมากไอ้หนุ่ม ไป ไปกู ไปกู เฮ้ย พวกมันรู้หรือเปล่าวะ ไปกู
เราไปเดินไปตาม
มึงรู้ได้ไงวะ ไป ไป เฮ้ย พวกมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ไปกู
แล้ว จับแล้ว ไป เอาไป เออลุกขึ้นมานั่นแหละ ไป ไป ไปกู
ในรักในรักทำไมถึงทำตัวอย่างนี้ล่ะ
เสียใจจริงไม่ตั้งใจ
คุณตำรวจคะนายรักทำอะไรทำอะไรผิดเหรอคะ
หายไปครับ
เราต้องติดคุกกี่ปีเหรอคะ
สิบปีครับ ไอ้เชี่ยแล้วมันทำงี้วะมันว่าเรื่องใส่งี้ไง ตอนนี้นวลฉันดูแลเองเองไม่ต้องยุ่ง เออ
พี่ยาพักดีอยู่ไหมครับ
ไม่อยู่ครับ
อ่าเขาไปไหนครับ
ไม่รู้ครับ ไปออฟฟิศครับ
จะกลับมาเมื่อไหร่ครับ
ห้าโมงเย็นครับ
ผมขอไปนั่งรอได้ไหมครับ
นะครับ
แล้วประหยัดพักดีกูไปไหนล่ะไอ้สัส ถ้านายมีอะไรก็ไปทำก็ได้ ฉันไม่ยุ่งของในบ้านหรอก
ครับ ท่านครับมา มีอะไร มีคนที่บอกว่าเป็นเพื่อนเก่าหายท่านครับ
ใครวะ
กูนี่แหละใช่แล้วปะเนี่ย
ใช่สิ
โอ้โหพูดงี้ใช่เลย
ใช่อยู่แล้วคนเดียว
ว่าแต่ว่ามึงมีธุระอะไรมาที่นี่วะ
แค่มาหาเพื่อนเก่ากับแม่ละออเฉยไม่เคยเจอนานแล้ว
แม่แม่ละออเหรอ
ก็ใช่นะสิ ไม่ได้เจอลูกตั้งนานแล้ว
นายรู้หรือยังว่าแม่ละออกำลังจะแต่งงานเร็วๆนี้นะ
ฮะจริงเหรอ
จริง
ที่ไหน
ทำไมฉันต้องบอกแกด้วยวะจะไม่ยอมให้เป็นเหมือนเคสแม่นวลหรอกให้ลูกเลี้ยงกูดิ
หนังสืออะ
ทำไมหน้าตัวเมียอย่างนี้ ก็ลูกกูเปล่าวะ ก็มึงหน้าตัวเมียพี่ไหม
ยังมาต้อย
ทำไม
ระไว้ระไว้
คุณละออมาไหม
พ่อทำไมวันนี้กลับเร็วจังคะ
พอดีพ่อได้เลิกงานเร็วหน่อยรีบรีบรีบกลับมา
นั่นใครคะคุณคงจะรู้จักพ่อของฉันสินะ
รู้จักสิ ฉันรู้จักแม่เธอนะ รู้จักมากๆด้วย รู้จักแม่เธอด้วย
ขอนิสัยดีไหม
พ่อของ
ไม่รู้จะถามอะไรเหมือนกัน
พ่อของหนู เป็นไรบ้างพูดยาวๆไปเลย
พ่อของหนูเป็นคนน่ารักกุ้งกิ้งใส่ใส่ดี โคตรหล่ออ่ะหล่อมากๆอ่ะไอชิบหายหล่อลากดินเลย แม่มึงยอมทุกอย่างอ่ะเชื่อดิ
งานมันงานแต่งงานหนูจะมาไหม
ลุงอาจจะไปได้แต่ติดงานอยู่
ไม่อยากมาเลย
ยากดี
แต่พอเรื่องหน้า
เดี๋ยวลุงขอตีตองดูก่อน
งั้นหนูขอตัวไป
งั้นหนูขอตัว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ไป
ลูกกูดีจริงว่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่พูดเลย กดโทษกูช่วยจริงแหละ
นี่แหละครับคู่เกย์
กูฝากลูกกับมึงด้วยนะ
ฝากนะ
ฉันแม่งเร็วจริงว่ะเพื่อน
ไม่ไม่เป็นไรนะเพื่อน นายเลยตั้งแต่ชาติแล้ว
ขอโทษจริง สมบัติที่ทางของฉันฉันฝากให้แม่ละออด้วย
โอเค ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรหรอก
สงสารนาย
มึงไม่
เอา
ไม่รับไม่ได้จริง
เอาไปเถอะ เอาไป
บนคนนี้ฉันจะไม่ลืมว่ะ
โอเคเพื่อน ไปเพื่อน หนังสือกับผมอ่ะ
เฮ้ยจะกดฉันฉันฉันจะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมมึงต้องทำเสียงอะไรอะไรวะ
น่ารักใครรับน่ารัก